ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ก็ แบบว่ามือชาก็เลยไม่อยากจะตัดวิดีโอนะคะ คุณหมอก็เลยสั่งห้ามไม่ให้ ใช่นะ ไม่ให้อยู่ในท่าเดิมนานๆ ก็คือโดยเฉพาะเวลานั่ง ก็คือต้องนั่งตัวตรง แล้ว ตอนแรกก็คือคิดว่าตัวเองเครียด ซึ่งก็เครียดนะคะ จากการ เครียดอะ เครียดเหมือนกันเพราะว่าเลี้ยงลูกเนาะแบบว่าลูกก็แบบอยู่ในช่วงวัยแบบว่าพัฒนาการที่แบบ ค่อนข้างซนทีเดียวตอนนี้นะคะ ก็เลย เหมือนมือชาบ่อยมาก แล้วพฤติกรรมเพิ่งสังเกตพฤติกรรมตัวเองค่ะว่าเป็นคนที่แบบว่านอนด้านเดียวท่าเดียวท่าเดิมนานๆอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะเดี๋ยวนะขอปรับกล้องนิดนึงอ่ะบ้านรกก็เลยยังไม่ค่อยอยากดู เก็บบ้านแล้วแหละ แต่ว่ายังโมโนกิบะก็คือ เป็น บล็อกสี่เหลี่ยมนะคะโมโนกิบะคือสั่งจากออเดอร์จาก โคนันก็คือเป็นร้าน แบบ home center ค่ะ ยังมาไม่ถึงนั่นเอง เราก็เลยแม่หญิงก็เลยต้องวางของกระจัดกระจายไว้ในบ้านก่อน ยิ่งก่อนช่วงไต้ฝุ่นจะมานี่ยิ่งก็ต้องเก็บของให้เรียบร้อยเดี๋ยวนะ ลูกก็เล่นอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ค่ะ ก็มาดูกันเลยนะคะ มาเล่าต่อเนาะก็มือชา แบบชนิดที่เรียกว่าเหมือนแบบ ปกติเวลาเราเป็นเหน็บชาหรือมือชาแป๊บเดียวมันก็หายใช่ไหมคะ แต่แม่หญิงเป็นแบบ เป็นสัปดาห์เลยไง ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเครียด แต่สามีก็เลยบอกลองไปให้หมอตรวจดูดีไหมอะไรเงี้ย ก็เลยไปให้คุณหมอแบบ เกี่ยวกับ หมอ ที่อยู่แถวแถวบ้านนะคะ เกกะช่วง เหมือน เกกะก็คือหมอเกี่ยวกับเส้นประสาทเนาะตรงนี้หมอก็ตรวจเช็คให้เคาะดูสรุปแล้ว เกี่ยวกับกระดูกตรงคอค่ะเอ็กซเรย์ดูแล้วกระดูกคอมันแบบมันมีจุด ตรงกลางคอค่ะ มันมีจุด เป็นหลุมเป็นจุดโหว่นิดนึง แล้วหมอก็เลยว่าเออแล้วเส้นคอกระดูกคอแล้วมันยาวด้วยก็เลยทำให้รู้ว่า เป็นคนที่แบบ เรียกนะนอนแล้วทับเส้นตัวเอง ทับเส้นประสาทเนาะตรงนี้ มันก็จะทำให้ชาแขนชาล้าวง่าย แล้ว นอนชอบนอนท่าคือเอียงทางด้านซ้ายมากกว่าขวาไงคะแล้วก็ให้ลูกให้นมลูก ลูกก็จะแบบคาตามากุระก็คือเหมือนให้ลูกนอนมันแขนตัวเองอะค่ะ แล้วทำให้แขนไม่มีแรง หมอให้เหมือนมีเครื่องมือตรวจวัดไอเนี่ยเหมือนแรงของแขนทั้งสองนะคะ แขนขวาแล้วก็แขนซ้าย แขนขวาเนี่ย 18.9 แขนซ้าย 14.5 เนี่ยมันอาจจะดูรูปด้วย ก็แบบประมาณว่า มันเขาเรียกอะไรนะเหมือนแรงมือไม่เท่ากันโดยเฉพาะข้างซ้ายแล้วจะเป็นคนที่แบบว่าคาตาโกริเชียซุยไทชิสึคือเป็นคนที่เหมือนคอเคล็ดแล้วก็นอนตกคอตกหมอนง่ายมาก ด้วยที่แบบสภาพกระดูกเราแล้วก็คอยาวด้วยนะคะกระดูกคอช่วงตรงกลางมันเป็นรูยังไงก็มาเตือนภัยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านหรือเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ควรจะระวังรักษาสุขภาพนะคะอย่านอนท่าเดียวนานๆบางคนคือนอนท่าเดียวนานๆก็ไม่เป็นชาก็ไม่เป็นอะไรเนาะแต่แม่หญิงนี่จะเป็นแบบ เป็นเพราะร่างกายรูปร่างลักษณะสรีระของเรารูปกระดูกคอกระดูกเป็นร่างตรงนี้ค่ะตรงคอมันทับเส้นประสาทเนาะตรงนี้ มันก็เลยทำให้ชาได้ง่ายแล้วแบบตกใจมากเลยนะชาถึงขั้นที่ว่าไม่รู้สึกเลยอะตอนแรกก็คิดว่าเล่นมือถือมากเกินไปหรือเปล่า คือปกติแล้วไม่ได้จับมือถือแบบทั้งวันเลยไงคะแต่ถ้าเกิดได้จับแล้วเนี่ยมันก็แบบเกือบชั่วโมงใช่ไหมแล้วมือเหมือนใช้มือซ้ายแล้วมือขวาจับจับจับใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นคนมือจับเหมือนแค่จับมือถือเลื่อนสไลด์หรือพิมพ์อะไรแป๊บนึงมันก็มือชาง่ายแล้วอะก็เลยคิดว่า พฤติกรรมเราผิดมีพฤติกรรมที่ไม่ดีตรงที่ว่าเวลานั่งคือจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบหลังค่อมหมอก็เลยบอกว่าต้องฝึกนั่งตัวตรงเหมือนสรีระเรามัน เหมือนเป็นแบบงอตรงนี้มันก็เลยทำให้ร่างกายมัน เพลียแล้วเมื่อยล้าได้ง่ายฉะนั้นก็คือควรจะ ฝึกทำโยคะด้วย โยคะแบบง่ายๆนะคะตรงนี้โดยใช้หมอนรองตรงคอตรงสันคอค่ะแล้วก็เหมือนยกแขนซ้ายยกแขนยกขาขวาสลับกันอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนทำเหมือนท่าออกกำลังกายง่ายๆอย่างเงี้ยหมอบอกให้แบบเหมือนไม่ให้ มันกดจุดทับมันทำให้กระดูกคอแล้วก็เส้นประสาทเรามีปัญหาตรงนี้เราก็ต้องฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะก็มาเตือนภัยเพื่อนๆนะคะเพราะว่ามันเป็น เรื่องแบบ โรคภัยใกล้ตัวแบบ เป็นนิสัยพฤติกรรม ที่แบบทุกคนอาจจะเป็นอยู่ยังไงก็ถ้าแก้ทันก็ยังจะโอเคแต่ถ้าเกิด เหมือนเป็นมากเนาะเส้นประสาทมันเหมือนมันตายไว้ไงมันก็จะทำให้แบบชาแล้วแบบเหมือนไร้ความรู้สึกเหมือนถึงขั้นบางคนถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยนะไม่อยากถึงขั้นนั้นค่ะเพราะว่าการผ่าตัดกระดูกคอแล้วก็เส้นประสาทตรงนี้มันสำคัญเนาะมันเป็นจุดแบบเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหมโอ้ยกลัวมากเลยคือทุกวันนี้ก็เลยพยายามงดการเล่นมือถือคือไม่ปกติก็ไม่ได้เล่นบ่อยไม่ค่อยไปคอมเมนต์ใครอะไรไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคือแบบพฤติกรรมตอนนี้ต้องเปลี่ยนไปอย่างมากเลยสุขภาพต้องสำคัญที่สุดคือถ้าดูก็คือดูได้แต่ไม่กดไม่เล่นคือแม้แต่จะอัปเดตเขียนบทความลงใน Blockdit คือเพราะว่าแม่หญิงก็คือเป็นคนชอบเขียนบทความลงใน Blockdit ใช่ไหมคะ ทุกวันนี้ก็ยังเว้นอยู่แต่เดี๋ยวคงจะเป็นแบบพอดแคสต์เลยแทน ก็คือโอ้ยคือแบบตกใจมากเลยรู้เปล่าเมื่อวาน เมื่อวานไปหาหมอโอ้ยน่าสิ้นเลย <laughs> ตอนหมอเอ็กซเรย์นะคะคือแบบไม่คิดว่าเราจะเป็นเยอะขนาดนี้มันเป็นเรื้อรังมาตั้งแต่ดูแล ลูกตั้งแต่ตอนสมัยฮารุไม่ได้โทษฮารุนะเหมือนเราไม่ได้ดูแลตัวเอง คือเหมือนปล่อยปละละเลยจนเกินไปค่ะอุ้มลูกแล้วแบบถ้าอุ้มผิดแล้วก็ยกของไม่ควรจะถือกระเป๋าแบบเหมือนหิ้วไว้แขนข้างเดียวยกของหนักเนี่ยก็ไม่ควรเวลายกของเราก็ต้องแบบเหมือนนั่งยองๆแล้วก็ ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยคือเหมือนไม่ใช่แบบยกแบบอยู่ดีก็พรวดพลาดลุกขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้น้ำหนักมือแล้วก็น้ำหนักร่างกายตรงเอวตรงคอคือทุกส่วน ของร่างกายมันผิดพลาดไปหมดแล้วทำให้ร่างกายเหมือนเคล็ดขัดยอกได้ง่ายยังไงก็ระวังด้วยนะคะแล้วอย่างหนึ่ง ลืมเล่าให้ฟังว่า ก่อนอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะชาแขนซ้ายโดยเฉพาะข้างซ้ายจะมีปัญหาเพราะว่าเป็นคนชอบนอนเอียงซ้ายมากกว่าไงคะเป็นอย่างที่เล่าไปมันจะชาแบบครึ่งตัวเลยนะ ครึ่งแขนน่ะคือเป็นทั้งหมดเลยไม่รู้สึกเลยจับก็ไม่เจ็บไม่อะไรแล้วทำให้ กลัวมากก็เลยแบบ เหมือนเครียดด้วยแหละเครียดกลัวกลัวแบบเป็นอะไรมากเนาะแล้วก็เลยแช่อุฟโรอะค่ะแล้วก็นวดคลึงเส้นแล้วก็เหมือนไล่เส้นนะคะไล่ให้เลือดลมมันเดินดีขึ้นเงี้ยมันก็หาย แค่พักหนึ่งนะคะแล้วมันก็กลับมาเป็นอีกสรุปแล้วมันอยู่ที่พฤติกรรมก็อย่างที่บอกไปต้องยืนตัวตรง อันนี้ก็ยังยืนตัวไม่ตรงดีนะก็ยังเหมือนคอก็ยังอย่างนี้อยู่ในบางครั้งติด
妈妈，妈妈，妈妈，妈妈。
นิสัยอะค่ะยังไงเพื่อนๆก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็นวดมือเค้นมือบ่อยๆนะคะไม่ควรจะเล่นมือถือนานจนเกินไป1 ชั่วโมงนี้ก็ถือว่านานนะคือแม่หญิงตอนนี้คือ ถึงแม้เรา อยากจะทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะเล่นมือถือเล่นคอมแต่แบบนิสัยคือคอนั่งคอคดหลังแข็งอะไรเงี้ยมันทำให้เราสุขภาพแย่ก็เลยต้องเว้น ทิ้งช่วงห่างเว้นระยะตรงนี้ไปก่อนนะคะก็อ่ะคุยเยอะมาละเดี๋ยววันนี้มาทำอันนี้เลย ตรงนี้มือก็ยังชาอยู่นะ
มา
ก็คือใช้วิธีการนวดเค้นก็เลยไม่อยากจะนั่งตัดวิดีโอถ้าตัดแล้วเดี๋ยวจะอารมณ์เพลิดเพลินกลัวมีปัญหาอีกหมอก็บอกอย่ายกกระเป๋าหนัก แล้วก็อย่าถือของหนักก็คือต้องใช้ สะพายเป้นะคะสองข้าง ไม่ควรถือกระเป๋าที่แบบว่าหิ้วข้างเดียวถึงจะรักสวยรักงามอยากจะโอชาเลนินาริตะกุเตโมก็มาชินาเคเบกิไนถึงอยากจะดูแบบว่าเป็นแบบ แต่งตัวแบบฟุ้งฟิ้งดูแบบว่าโอชาเลก็คือเหมือน ดูแบบ แต่งตัวสวยงามอ่ะ นำแฟชั่นเลยก็ตามแต่ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะมาดูกันเลย วันนี้ ได้คิวริก็คือแตงกวาค่ะราคาถูก ถูกสำหรับบ้านแม่หญิงนะ ลูกละ58 เยน บ้านที่บ้านอื่นอาจจะถูกกว่านี้ <laughs> ก็ลองโอ้ちょっと待って母ちゃん静かにしないと泣けないのものโอเคมาดูกันเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นสูตร ใครไม่มีสูตรของใคร มั่วเอาเอง เพราะว่าไปกินที่ร้านอาหาร อ่ะ ちょっと待って แล้วก็แอบก๊อปปี้มา จำมา จำมา อ่ะ ちょっと待って 触らないの เดี๋ยวนะคะ ก็จะมีลิงน้อยก่อกวนด้วยนะคะ ちょっと待って ค่ะอาจารย์ ちょっと待って ちょっと待ってくれる อ่ะ ちょっと待って ค่ะอาจารย์ ลูกจะกวน ค่ะอาจารย์ อี ママキュウリスケするの ลูกก็จะมาก่อกวน เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็เรามี โอ้ย ちょっと待ってนะ เดี๋ยวขอย้ายกล้องดีกว่านะคะ ちょっと待って เอาไม่ต้องย้ายแล้วกัน ไว้ตรงนี้แหละ ย้ายก็ได้ไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ขอลดระดับนะคะ ไม่ต้องเห็นหน้า ไม่ต้องเห็นหน้ากันแล้วกันนะคะ ดูวิธีการทำ แล้วฟังเสียง โอเค อ๋อ ใส่ถุงมือด้วยดีกว่า พออายุอานามเยอะขึ้นก็ต้องรักสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ อ๋อ ちょっと待って คานามิ ลูกก็จะก่อกวน คานาจัง คานาจัง やめて อันนี้ก็จะหั่นเป็นแบบวงกลมนี่เลยค่ะ หรือจะหั่นตามแบบไหนก็ได้ที่คนชอบทาน ชอบทานแบบไหนก็หั่นแบบนั้นนะคะ นี้แม่หญิงหั่นเป็นแบบวงกลมตามที่แบบที่แม่สามีเขาเคยทำมาให้สามีทานเนาะ นี่อร่อยดี น่าจะปกติสามีไม่กินแตงกวาสด แต่ถ้าเกิดเป็นแตงกวาที่ดองแล้วเนาะ เขากิน ก็ดี ก็จะได้มีเพื่อนกิน ปกติจะกินคนเดียวแตงกวาลูกไม่กิน ลูกทั้งสองคนไม่กินแตงกวา ก่อนฮารุจะล้มป่วย ฮารุก็ไม่กินแตงกวา คือจะกินแตงกวาทีคิดหนัก เพราะไม่มีเพื่อนกินมันก็ไม่อร่อยใช่ไหม นี่หั่นไปเลย หนาบางตามชอบเลยนะคะ หั่นแนวขวางก็ได้ แล้วแต่คนชอบเนาะ บ้านใครบ้านมันเนาะ ชอบไม่เหมือนกัน ไม่มีคำว่าผิด เพราะสูตรอาหารมัน สูตรใคร สูตรใครก็อร่อยของบ้านนั้นเนาะ ก็ไป adapt กับไทยกันเอาแล้วกันนะคะ ก็ใช้แตงกวาทั้งหมดสองลูก อยากมีสัก10มือเนาะ มือหนึ่ง
โอเค
ชาชาแบบ อันนี้ชาก็ยังชายังไม่มีความรู้สึกนะเนี่ย แต่มันก็ต้อง อดทน คลึงมือนวดมือแล้วก็ไอ้เนี่ย แช่น้ำในน้ำอุ่น อันนี้ตกแต่ล้างแล้ว เดี๋ยวจะ จะใช้เกลือชมพูนะคะ หรือ
Mama.
เกลือทะเลหาย วันนี้อาหารเย็นทำแกงกะหรี่ค่ะ ไปซื้อของมาตุนไว้แล้วเพราะมันจะมีไต้ฝุ่นเข้ามาเสาร์อาทิตย์นี้
Daddy.
แต่มันพอดูข่าวมันก็จะเลื่อนออกไปอีกก็คือแต่ยังไงก็ต้องเตรียมตัวพร้อมไว้ก่อนเนาะ
You. You.
ร้อน
Hello.
โอเค ใส่ผงซุปไก่นะคะ ผงซุปไก่ที่ญี่ปุ่นก็จะเรียกมารุโตริการาซุปเอ็มบุฮิไกเมะก็จะใช้เป็นผงซุปไก่แบบ
Mama. Mama.
ความเค็มน้อยนะคะ
Mama. Mama.
ห
Hey.
1ช้อนชาโจ้ใส่ลงไปเลย เกลือ
Okay.
เกลือ 2ช้อนชานะคะ น้ำผึ้ง
นะ
1ช้อนโต๊ะ จะใช้น้ำตาลก็ได้นะคะ อันนี้ปรับไปเลยนะตามชอบ
Mama.
ไหนนี้ใช้โตบังจังโตบังจังก็คือหาซื้อได้ตามซูเปอร์นะคะ
นะ
หายใส่ไปนิดหน่อย ใส่เยอะก็จะเผ็ดเกินไปนะคะ
นะ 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 เอเจ
ตามด้วยซูริโยรุชินินิคุก็คือนินิคุ
นะ
นึกภาษาอยู่ดีก็นึกภาษาไทยไม่ออก
Mama.
กระเทียม
Mama. Mama.
กระเทียมบดนะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ปริมาณตามชอบ แล้วก็ชิจิมิโตะการาชินะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ ก็คือเคยดูรายการทีวีญี่ปุ่นเนาะ ก็เป็นความเข้าใจผิดตัวเองมาตลอด คิดว่าชิจิมิโตะคาราชิเผ็ดที่สุดเพราะมันคือเลข7ใช่ไหม จริงๆแล้วอิจิมิโตะคาราชิโนโฮกะคาไร แต่จริงๆแล้วอิจิมิโตะการาชิโนะก็
นะ
คือแค่
นะ
ถ้าชิจิมิก็คือคันจินะคะ7คือมันมีส่วนผสม7อย่างเนาะ มีอะไรบ้างล่ะที่มองเห็นนะตอนนี้ก็คือ มีพริกใช่ไหม
นะ
มี
มาม่ามาม่า
โคโรโกมะมิซาเซมิเนาะก็คือ งาดำแล้วก็อื่นๆอีกเนี่ยซึ่งไม่รู้เดี๋ยวนะในนี้มันก็มีเขียนไว้แต่มันเขียนไม่ละเอียดเอาโนริอ๋อก็มีโนริเนาะแล้วก็ซังโช จิงปิอันนี้ไม่รู้อะว่ามันคืออะไร ต่อมา
นะ
ก็จะตามด้วย
แม่
สั
มาม่า
ก น้ำส้มสายชูนะคะ ซาโคคุสึ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะตามด้วย โอ้ยนั่น ใส่ผิด ใส่พริกลงไปค่ะ เดี๋ยวนะ
นะ
โอ้พริกติดมือ ใส่ลงไปนิดหน่อย นี่แค่นี้ ก็เผ็ดไม่ทานแล้วแหละ สำหรับสามีนะคะ ถ้าเรากิน ด้วยกันเราก็ต้องเอื้ออาทรกันนะคะ นี่แล้วก็ตามด้วยงาขาวค่ะ
ยี่
2ช้อนชา
มา มามา มา
รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวนะคะ ขอเขย่าเขย่าก่อน คิดว่าอาจจะต้องเติม น้ำส้มสายชู
เมียวเมียวนี่มาเมียวเมียว
มาสรุปกันเลยว่ามีใส่อะไรบ้างเนาะอันนี้สูตรแบบมั่วมากเลยไปกินที่ร้านอาหารแล้วก็ไปลองเดาๆดูนะคะโทบางจางอันนี้ใส่ตามชอบ เกลือ1หยิบมือ ลืมบอกไป เกลืออันนี้เกลือชมพูเกลือทะเล เนาะอันนี้เพราะมันดีต่อสุขภาพนั่นเอง น้ำผึ้ง นะคะ1ช้อนโต๊ะ พริกนะคะพริกผง อันนี้พริกผงญี่ปุ่นชิจิมิโตะก็ได้ชิใส่ไปตามปริมาณตามชอบน้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะ อันนี้มากน้อยปรับเพิ่มเนาะ อันนี้เป็นโชกะ เด็ดจัดจ้านแน่เลยวันนี้ ก็คือ ขิงนั่นเองขิงบดนะคะใส่ไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วย กระเทียมบด พริก แห้งนะคะ ผงซุปไก่1ช้อนชา งาขาวนะคะ2ช้อนชาแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า แค่นี้แหละ ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงก็กินได้แล้วนะคะ
นี่ นี่ นะ
นี่ โอเค นี่ไงหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้โห กลิ่นนี้แบบสลติมาก เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะว่าเป็นยังไง คิดว่ารสชาติ
妈妈。
ว้าว อร่อยมากเลย
妈妈，妈妈，
เดี๋ยวขอเติมน้ำส้มสายชูลงไป
妈妈。
1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วย
No.
น้ำผึ้ง1ช้อนชานะคะ ยิ่งทิ้งไว้ นานก็คือเก็บไว้กินได้ประมาณ1สัปดาห์ วันที่2อ่ะมันจะอร่อย
妈妈，妈妈。
ไหน นี่
อันนี้อันนี้
โอเค เสร็จแล้วค่ะ น่าจัง ขอโทษนะคะ มีลูกเล็กติดแดงก่อกวนอยู่ด้านข้าง โอเค เสร็จแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ นี่ รสชาติจะเป็นยังไง ลองปรับเพิ่มรสกันเอาเองนะคะ ทุกคน โอ้บ้านรกมากไม่อยากจะโชว์ ลองปรับเพิ่มรสกันนะคะ ปรับกล้องก่อน หน้าก็จะโทรมมากเลย เพราะช่วงนี้เครียดกับสุขภาพของตัวเองนั่นเอง ค่ะ เสร็จแล้ว แตงกวาดองแบบง่ายๆนะคะ ใส่ทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้าน ก็ไม่ใช่ เอามาสรุปอีกรอบแล้วกัน เกลือ พริกผงค่ะ โทบ้างจาง อันนี้ก็เป็นพริกผสมเกลือ แล้วก็มิโซะนะคะ สไตล์เกาหลีเนาะ งาขาว กระเทียมบด
มา
โชกะ ซูรุชิโรชิโชกะ ขิงบด ผงซุปไก่
อีโม อีโม
น้ำผึ้ง น้ำส้มสายชู แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งค่ะ ยังไงลองไปทำทานดูนะคะ
อี บี
รสชาติปรับเพิ่มรสกันเอาเองนะคะ
บี
ว่าแต่ละบ้านชอบไม่เหมือนกันเนาะ
อี อี
วันนี้ไปก่อนละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
อี
あー、ちょっと待って母ちゃん。まだバイバイする？バイバイ。よいしょ。ถ้าใครมีกระเทียมแห้งนะคะ ใส่ลงไปด้วยก็อร่อยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายวะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยี่
ไปแล้วค่ะ